สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
แปลงนี้นะคะที่ JK โน คัดสรรมานำเสนอให้ท่านได้รับชมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เหมาะแก่การอยู่อาศัยค่ะ ท่านใดชื่นชอบธรรมชาตินะคะ ต้องการใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ สนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้ตามสมควรเลยทีเดียวนะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาค่ะ มีคูน้ำ มีสระน้ำด้วยนะคะ บ้านสวนที่พร้อมสำหรับหลังวัยเกษียณสำหรับท่านที่ชื่นชอบธรรมชาติต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่ต้องรอต้นไม้โตค่ะ เพราะว่าได้ลงต้นไม้ไว้แล้วนะทุกท่านบรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียวนะคะ เป็นสวนผสมผสานค่ะ สามารถปลูกพืชผักสวนครัวเพิ่มเติมกันได้ด้วยนะคะ ที่ดินขนาดกว้างขวางค่ะ หนึ่งไร่เก้าสิบเจ็ดตารางวาค่ะ มาพร้อมบ้านพักหนึ่งหลังนะคะ โครงสร้างเป็นเหล็กขนาดใหญ่เลยค่ะ สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ต เดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต เก้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ห่างจากศูนย์ราชการสุพรรณบุรี ยี่สิบ กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้อำเภอ อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้ CJ อยู่ใกล้ Diy อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โลตัสนะคะ แปลงนี้นะคะทุกท่านดูบรรยากาศก่อนนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจค่ะ เจ้าของขายเพราะว่าต้องการย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่ของที่ดินนะคะ อยู่ในอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะทุกท่าน ก็จะเป็นเขตติดต่อกันนะคะ กับจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ จึงอยู่ไม่ไกลจากศูนย์ราชการสุพรรณบุรีนั่นเองนะคะ ท่านใดสนใจค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ หรือนัดชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ คุยให้ชัดเจน และจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องกว่านี้ด้วย หาก JK โนแจ้งข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหน ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ